อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เช้านี้ค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอเนินมะปรางค่ะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เช้านี้ก็อยู่ที่บ้านเราจ้า เช้านี้อากาศสดชื่นแจ่มใสจิตใจเบิกบานนะคะ ยิ้มรับวันใหม่ค่ะ เช้านี้นะคะ เราก็ได้กลับมาบ้านค่ะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นบ้านที่บ้านเกิดเมืองนอนค่ะทุกคน อากาศดีดีค่ะ ข้างบ้านของเราเนาะก็จะมีสระนะคะ เลี้ยงปลานะ มีบ่อเลี้ยงปลาค่ะทุกคน ปลาเนี่ยเยอะมากเนาะ ก็ตอนนี้ในบ่อก็มีปลานะคะ ทุกคน แล้วก็มีน้ำเยอะมากค่ะ อากาศดีดีค่ะ ก็มีรังนกกระจาบด้วยนะคะ ทุกคนข้างๆบ้านเนาะ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราเนี้ยก็เป็นบ้านที่อุดมสมบูรณ์นะ คือบอกได้เลยว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวนั่นแหละค่ะทุกคนคะ มาชมปลากัน ปลาเยอะมากค่ะเนาะ ปลาเยอะมากๆก็อุดมสมบูรณ์ ในบ่อก็จะมีผักบุ้งนะ ไว้สำหรับเลี้ยงปลา บนนี้ก็จะมีนกนะคะ รังนกกระจาบนะทุกคน นี่แหละ รังนกกระจาบค่ะ เห็นไหมนกกระจาบค่ะ มาเรามาดูนกกระจาบกันค่ะ รังนกกระจาบนะคะ นี่คือรังนกกระจาบนะคะ ทุกคนรู้จักไหม รังนกกระจาบมีแบบเยอะมากนะ แต่ก่อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ปลายนานะคะทุกคน แต่ตอนนี้มาอยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ เพราะว่าอุดมสมบูรณ์เนาะ เพราะว่าคุณตาน่ะชอบปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้จากสวนเนี่ยเล็กๆเนาะ ก็กลายเป็นสวนที่แบบว่าต้นไม้โตเนาะ คุณตาจากไปก็ทุกคนค่ะ ต้นไม้ก็โตขึ้นโตขึ้น เราเองก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราก็ไปประกอบหน้าที่ภารกิจเนาะทุกคนค่ะ ก็ทุกคนมีหน้าที่มีอาชีพค่ะ มองลงมาเห็นสระนะคะ ก็คิดถึงคุณตานะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะ เพื่อที่จะมาสักการะแล้วก็รดน้ำดำหัวนะคะ คนเฒ่าคนแก่นะคะ มีเวลาค่ะทุกคนค่ะ ก็กลับมาบ้านนะคะ อากาศดีมากค่ะเช้านี้นะคะ เราก็มานั่งตรงนี้แหละ สระน้ำนะคะ สระน้ำมาชมนกกระจาบนะคะ นกกระจาบที่บ้านเราจ้ะทุกคนอยู่ติดบ้านนี่แหละ ก็จะเป็นต้นสะเดานะคะ ข้างบนแล้วก็ต้นพุทรานะคะ มีนกกระจิบนกกระจอกนกกระจาบนะคะ อยู่บนต้นไม้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็สวยมากค่ะเช้านี้นะคะ อากาศดีดีจ้ะ เราก็มาชมพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ ที่สระน้ำเนี่ยก็จะมีบัวนะ มีต้นบัว มีปลา แล้วก็คือถ้าเราจะเลี้ยงปลาจริงๆตามธรรมชาติเราไม่ต้องให้สระเราสะอาดนะคะ ทุกคน ก็ปลูกไว้เลยผักบุ้งก็จะเป็นอาหารของปลาได้นะคะ นี่คือวิถีชีวิตบ้านๆเรานะคะ ปลานี้ตัวโตมากเลยนะคะ ปลานี้ตัวโตมากดูลักษณะจากที่น้ำนะคะ น้ำ ปลานี้ตัวโตมากจริงๆค่ะ มีหลายปลานะคะ มีหลายปลามาก ถ้าเราเลี้ยงนะคะ โอ้ นก <laughs> นก เมื่อคืนนี้ฝนตกจ้ะ ฝนตกนะเนี่ย ฝนตกอย่างแรงค่ะทุกคน เมื่อวานนี้นะ เรามาจากเพชรบูรณ์นะ มันต้องขึ้นเขานะคะ อุทยานน้ำหนาวเนาะ จากน้ำหนาวมาเขาค้อเข้าเพชรบูรณ์นะคะ ทุกคนคะ ฝนตกจ้ะ แต่มาที่นี่ก็ตกตอนกลางคืนเนาะ เพราะว่าอากาศก็ร้อนนั่นแหละจ้ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาตรงขอบสระนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีนู่นเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเก็บมะละกอสุกนะคะ ตรงขอบสระก็จะมีมะละกอเราเห็นแล้วนู่นเลยหนึ่งลูกค่ะกำลังสุกเลยจ้ะ อุดมสมบูรณ์ค่ะบ้านเรานะ ก็อยู่ติดกับท้องนาจ้ะ อยู่ติดกับทุ่งนาจ้ะทุกคน อยู่ติดกับทุ่งนาจ้ะ บ้านเราก็จะเป็นบ้านที่แบบอยู่ทุ่งนานะคะ เพราะว่าคุณตาเนี่ยก็มาอยู่ที่นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศข้างบ้านเรานะคะ ชมธรรมชาติเนาะค่ะ คิดถึงบ้านก็กลับบ้านนะคะทุกคน ทุกนาทีมีค่ากาลเวลาไม่คอยใครนะคะ วันนี้คิดสิ่งใดก็ทำตามที่ใจต้องการนะคะสำหรับท่านไหนค่ะ ก็เราไปชมอย่างอื่นต่อคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า